พระเอกดังยื่นมือช่วยน้องกัณฑ์ แห่ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ลูกกตัญญูสู้ชีวิตน้องกัณฑ์ชนะเดชเขียวเซ้นอยู่กับคุณพ่อสองคนที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยน้องกัณฑ์ ได้ออกมาร้องเพลงเล่นกีตาร์ไลฟ์สดเพื่อหาเงินมาจัดงานศพให้คุณพ่อ บอกว่าไม่อยากให้วันนี้มาถึงแต่พ่อเคยบอกว่าให้อยู่กับความจริงขอทำให้พ่อครั้งสุดท้าย ด้วยการหาเงินจัดงานศพให้พ่อพ่อบอกให้กันไลฟ์สดหาเงินให้พ่อ กันขอทำให้พ่อเป็นครั้งสุดท้าย อยากให้พ่อเห็นว่ากันแข็งแกร่ง อยากให้พ่อรับรู้อยากสานฝันให้พ่อ ว่ากันเล่นกีตาร์สามารถสะกดคนดูได้ ก่อนหน้านี้กันเล่าเรื่องพ่อป่วย เพื่อนพ่อโทรมาบอกหัวใจเต้นเหลือศูนย์ พ่อฮึดขึ้นมาใหม่ได้60แล้วก็ไม่ไหว ตอนนั้นสติหลุดพ่อจะทำแบบนี้ไม่ได้นะพ่อนอนนิ่งๆน้ำตาไหลข้างหนึ่งเป็นน้ำตาหมดห่วงช่วงที่พ่อยังอยู่ กันเห็นพ่อเจ็บปวดทรมานพ่อบอกถ้าพ่อต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอย่าให้พ่ออยู่เลยทำให้ทุกคนทุกข์ใจ ให้ไปเถอะ ซึ่งต่อมาน้องกัณฑ์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า กันขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนและติดตามกันมาตั้งแต่เด็ก มีกำลังใจส่งมาให้กันเยอะเลยครับกันขอโทษนะครับที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลย มีคนโทรหากันเยอะมากเลยครับขอบพระคุณครับที่เป็นห่วงกันตอนนี้กันยังเศร้าอยู่ครับแต่กันจะสู้ ขอเวลาทำใจหน่อยนะครับที่สุดในชีวิตกันคือพ่อครับยังเผยอีกว่าพ่ออาจจะหายไปจากการมองเห็นของกัน แต่พ่อจะไม่มีวันหายไปจากความทรงจำของกันเลยครับ แฮชแท็กกันรักพ่อสุดหัวใจแฮชแท็กขอบคุณที่พ่อเลี้ยงกันมาอย่างดีนะครับ ล่าสุดพระเอกชื่อดังอย่างท็อปจรณที่เคยแสดงละครกับน้องกัณฑ์ก็ได้ยื่นมือช่วยเหลือ โดยเจ้าตัวเปิดใจว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องกัณฑ์ที่สูญเสียคุณพ่อไปนะครับ และพี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ขอส่งกำลังใจให้กับน้องกัณฑ์พี่เชื่อว่าพ่อของน้องรับรู้ได้ถึงความรักความ กตัญญูและต้องภูมิใจในตัวน้องมากพี่ขอให้น้องเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เป็นคนดีมีศีลธรรมและเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องของสังคมแบบนี้ต่อไป ถ้ามีอะไรที่พี่พอจะช่วยเหลือได้พี่ยินดีเต็มที่นะครับ